เห็นไหมวิธี
วิธีทำยังไงให้ไมค์หอน
เพราะมันใช้ fader ไอ้นี่ตัวนี้แทนกราฟิก อี คิว นี่ อี คิว on fader นะถ้าอยากเลื่อนไปก็เลื่อนไปทีละนี้ มันเลื่อนได้ทีละเท่านี้ ถ้าจะแฟดก็คือนี่ เมื่อกี้ สุวอ
แปดร้อยป่ะ
หายไหมตัวนี้วอ ว่ามาจากตัวอื่นไม่น่าอาจจะมาจาก พี เอ ด้วยลองลอง mute พี เอ ไปอ่า mute ลอง mute ทุก bus ดูลองลอง mute ทุก bus ดู
อ่าครับ
อ่าปล่อยหนึ่งมา ปล่อยหนึ่งชื่ออันนี้คือหนึ่งแน่นอน
ได้ครับ
อ่าหนึ่งทัวร์ลอง ที่หอนก่อนนะนี่อาจจะหอนจากนี่เหรอ
ไม่เออหอนตัวอื่นไม่ใช่หอนตัวเนี้ย
ลองลองปล่อยเบสมา บอลเบสมาวออออาจจะหอนมาจากเบสใช่ไหมขอ mute หนึ่งเอาเบสมาอย่างเดียว mute หนึ่งปล่อยเบสมาวออโอ้โหอันนี้ขอดังแน่นอน
ตัวนั้นเลย
ชื่อวอโอ้โหลืมไปเลยเนี่ยจริงๆมันไม่หอนหรอก แฟดไว้มันก็ไม่หอนเพราะไอ้หอนคือมันส่งไปโน่นเยอะงั้น
ไปหอตัวนู้น